สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินเที่ยวกันค่ะ เดินไปซื้ออาหารค่ะ ดู วันนี้ยี่สิบสองแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็ย้ายบ้านแล้ว ย้ายไปอยู่อำเภอใหม่แล้ว ต้องเดินไปซื้อกับข้าว เดินไปซื้อกับข้าวหน่อย ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ช่วงนี้ทำคลิปน้อยค่ะ ไม่ค่อยได้ว่างทำเลย เป็นไงคะ ธรรมชาติที่สวีเดน บ้าน เพื่อนๆเขาไปเก็บผลไม้กัน เราอยากไปไม่ได้ไปเลยค่ะ เสียดาย เขาไปหารายได้พิเศษแต่เราไปไม่ได้ เพราะไม่มีใครดูแลสามี เราต้องอยู่บ้านดูแลสามี ไปเก็บผลไม้ไม่ได้เลย เห็นคนอื่นเขาเก็บแล้ว โอ้โห ได้เยอะมากเลยค่ะ สามีบอกเดินข้ามถนนระวังเด้อ เราก็เดินข้ามถนนระวังอยู่แล้ว เดินไปซื้อขนมปังค่ะ เพื่อนเขาไปเก็บผลไม้ เขาลงที่ เฟซบุ๊ก อิจฉาเพื่อนเลยค่ะ โอ้โห เยอะมาก ก็ไปเก็บเห็ดหาเห็ด เห็ดเหลือง อือฮึ โอเค แค่นี้นะคะ